บริเวณตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมวันพฤหัสนะคะ ตอนนี้เริ่มจัดร้านกันแล้วค่ะ ร้านค้าเยอะมากเลยนะคะ ใครไม่เคยมาเดินลงมาค่ะ ร้านค้าเยอะของเยอะค่ะ ของสนใจน่าสนใจทั้งนั้นเลยนะคะ ตลาดไทยคลองถมวันอังคารพฤหัสค่ะ บริเวณตลาดนัดตลาดไทยคลองถมค่ะ
แล้วก็ช่วงเย็นนะครับก็ตั้งแต่เที่ยงวันเป็นต้นไปนะครับติดต่อจองล็อกได้ที่หน้างานเลยนะครับ
วันพฤหัสตลาดนี้จะมีอังคารกับพฤหัสค่ะ วันอังคารและวันพฤหัสเวลาบ่ายโมงถึงสามทุ่ม
สนใจค้าขายกับทีมงานนะครับติดต่อนะครับที่
ป้านาจะมารับซื้อเหรียญนะคะร้านป้านาจะตั้งอยู่ที่นี่ค่ะ
ทีมงานคุณชาวตลาดไทยนะครับ
พิกัดร้านป้านาถนะคะ
เรามีตลาดหลายพื้นที่นะครับก็ติดต่อสอบถามรายละเอียดกันได้นะครับสะดวกที่ไหน
พิกัดร้านป้านาถนะคะดูเนี่ยค่ะเสาไฟเสาไฟที่สิบสามสิบสี่นะคะบริเวณนี้เลยค่ะ
ไปค้าขายกันได้นะครับ
ร้านป้านาถนะคะ ตลาดไทยคลองถมค่ะ
แล้วก็ฝากนะได้เลยนะครับเพราะตลาดเราตั้งอยู่ใกล้เคียงกับตลาดสดบางปะหันนะครับตั้ง
ตลาดไทยคลองถมค่ะ
จี พีเอส
สินค้ามือหนึ่งมือสองเยอะแยะมากมายอ่านี่ร้านป้านาถนะคะ
ไปได้เลยนะครับ เราเปิดให้ค้าขายฟรีนะครับทุกๆวันศุกร์ช่วงเย็นนะครับ
แล้วก็ ร้านป้านาถค่ะ จะอยู่ตรงเสาไฟที่สิบสาม สิบสี่ที่มองเห็น
ขอบคุณร้านค้าร้านขายนะครับที่ให้ความร่วมมือและสนับสนุนทีมงาน
นะคะ บริเวณเสาไฟที่สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ร้านป้านาถจะอยู่หน้าเสาไฟประมาณนี้นะคะ
ผู้จัดตลาดนัดตลาดไทยนะครับ
ที่มองเห็น
ที่ร่วมค้าขายและปฏิบัติตามกฎมาเป็นอย่างดีนะครับขอบคุณร้านค้า
ค่ะ เนี่ยค่ะ ร้านค้าป้านาถก็จะประมาณนี้
ทุกๆร้านนะครับที่ ให้ความร่วมมือนะครับ
มีของ
แล้วก็สนับสนุนในทีมงานของผู้จัดเรานะครับ
มีเหรียญจำหน่ายด้วยค่ะรับซื้อด้วยและจำหน่ายด้วยค่ะ บริเวณร้านป้านาถตลาดไทยคลองถมค่ะ รับซื้อเหรียญและธนบัตรนะคะ ต้องการขายเหรียญขายธนบัตรมาได้เลยค่ะ ร้านป้านาถนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ มีของจำหน่ายมีเหรียญจำหน่ายด้วยนะคะ ทั้งรับซื้อและจำหน่ายค่ะมาก็จะเห็นป้ายแบบนี้ค่ะเนี่ยค่ะ ป้ายป้ายที่รับซื้อเหรียญนะคะ ของป้านาถก็จะประมาณนี้ค่ะ ที่ตลาดไทยคลองถมวันอังคารและวันพฤหัสบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ ต้องการขายเหรียญขายธนบัตรมาได้เลย บริเวณตลาดนัดค่ะ ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมวันพฤหัส ตลาดนี้จะมีอังคารกับพฤหัสนะคะ วันพฤหัสจะมีตั้งแต่เช้ามืดตีสามจนถึงสี่ทุ่มค่ะสำหรับวันอังคารจะมีวันอังคารจะมีบ่ายโมงถึงสามทุ่มค่ะ โดยประมาณนะคะเนี่ยค่ะ ตลาดนัดตลาดไทยคลองถมเป็นตลาดใหญ่มากคนเยอะค่ะ เตรียมซื้อของกินกลับบ้านค่ะ มาร้านลูกชิ้นค่ะ หวังว่าวันนี้คงจะทัน โอ้ยโชคดีจังเลยวันนี้ทัน วันนี้ทันเอาสามถุงค่ะ โอ้โชคดีจังเลยเกือบหมดแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้ยังอีกยังอีกชุดหนึ่งโอเค โชคดียังทัน ลูกชิ้นทำเองอร่อยมากค่ะ ซื้อทุกอาทิตย์นะคะ เนี่ยค่ะเขาปั่นเอง ต้มเองนึ่งเองค่ะ สดสดสดอร่อยเขามีแบบย่างขายด้วย แบบเป็นไม้ย่างขายก็มีน้ำจิ้มแซ่บเวอร์ คนต่อแถวกันซื้ออะค่ะ เนี่ยคนต่อแถวกันซื้อจริงๆนะร้านนี้คนต่อแถวกันนะคะ ได้แล้วลูกชิ้นสามถุง ลูกชิ้นทำเองสามถุงได้แล้วเรียบร้อย วันนี้ไม่อด วันนี้ทัน สามอย่างแล้วขนมอันนี้ขนมถังแตก อันนี้ขนมรังผึ้งโอ้ยขนมโบราณทั้งนั้นเลยเนาะขนมเบื้องอ๋อสามอย่างร้อยเอาอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอ้ ขนมถังแตกใครเกิดทันบ้างเนี่ยใครได้กินบ้างเนี่ยแบบเนี้ยใครรู้จักบ้างขนมอะไรนะขนมถังแตกอะจริงๆเขาชื่อขนมอะไรอะ อ๋อถังเงินถังทองแต่มาเรียกกันถังแตกอ๋อ โอเคค่ะถังเงินถังทองนะคะ ทุกคน เขาจริงๆเขาไม่ใช่ถังแตกนะเขาชื่อถังเงินถังทอง